ครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม วันนี้พามาจกยางครับผม กับแม่บ้านครับผมเนาะ <coughs> ยังไม่หมดนะครับเด้อ แต่คิดว่าน่าจะได้หนึ่งสอบครับผม ยางเพิ่งเปิดครับผม ยางอันนี้ประมาณ 300 ต้นครับผม ยาง 300 ครับผมอยู่นี่ <coughs> มีแต่ก้อนสวยๆ เลยครับผม ยาง <coughs> มีแต่ก้อนงามๆ ครับผม เป็นงวดที่สองครับผม ที่ว่าเราเปิดแล้วได้ขายนี่ครับผมนี่ ป้าเออคุณนะ ก้อนยางงามคักครับผม เบิ่งนำกัน พุ้นนะ ป๊าดโธ่ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวสิโจมให้ ไปเลยครับผม แบกไปให้เพิ่นครับผม <coughs> แบกไปให้แม่บ้าน เบิ่ง พุ้นนะ ใส่เบิ่งก้อนยางนะฮะ โอ้ ก็งามปานนี้แล้วครับผม ยาง 5 มีดครับผม ไป พุ้นนะ พุ้นนะ สวยทุกต้นครับผม ยางบ่ค่อยออกนะครับเด้อ <coughs> เพราะว่าเพิ่งเปิด อ้อ ฝนตกครับผม
ฝนไหลมาแล้ว
อากาศครึ้มๆ ครับผม ฝนก็เลยตกครับผม
พอดี
เอาไปครับผม ย่างไปรถครับผม ย่างไปรถบาดนี่ ยัดยางครับผมบาดนี่ <coughs> บรรยากาศฝนตกรินๆ ครับผมบาดนี่ เอ้ย
ฝนตกจ้อย
อึ๊บ <coughs> มาครับผม ยัดยางครับผมบาดนี้ เบิ่ง สวยๆ เลยครับผม แข็งเป๊กยาง แข็งคัก โอ้ย ฝนกะตกครับผมบาดนี้ ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนานะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ ไปครับผม